คุณนันทิวัฒน์สามารถเนี่ยนะคะได้บอกว่าขณะที่ยังไม่ทันเลือกตั้งยังไม่ทันจะหย่อนบัตรเลยไอ้พวกที่ใส่เสื้อคลุมประชาธิปไตยก็คือผู้จอมปลอมนั่นแหละมันก็เริ่มเจรจาจัดตั้งรัฐบาลลูกเจ้าของพรรคออกปากและยอมให้แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเงื่อนไขหลักของการร่วมรัฐบาลการร่วมรัฐบาลทำท่าจะแบ่งเค้กไม่ลงตัวแย่งกระทรวงกันแล้ว ช้างศึกทั้งหลายไม่ว่าจะเคยเป็นอะไรมาก็ตามทีต้องออกมาช่วยสกัดคนโกงคนล้มเจ้าพระเอกลิเก อยากให้คนพวกนี้เอาอำนาจรัฐมาทำลายประเทศของเรา วันนี้เราขอเริ่มต้นที่คุณนันทิวัฒน์สามารถ นี่ก็เป็นช้างศึกซึ่งวันนี้คุณนันทิวัฒน์สามารถนี่โหลำทวนทุกวันในหน้า Facebook คุณนันทิวัฒน์สามารถเนี่ยนะคะได้บอกว่า คือ ขณะที่ยังไม่ทันเลือกตั้ง ยังไม่ทันจะหย่อนบัตรเลยผู้ที่ใส่เสื้อคลุมประชาธิปไตยก็คือผู้จอมปลอมนั่นแหละ มันก็เริ่มเจรจาจัดตั้งรัฐบาล ลูกเจ้าของพรรคออกปากและยอมให้แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเงื่อนไขหลักของการร่วมรัฐบาล การร่วมรัฐบาลทำท่าจะแบ่งเค้กไม่ลงตัวแย่งกระทรวงกันแล้ว นี่ไงชามข้าวละ
อา
อืมแย่งกระทรวงกันละ จนคนที่ได้รับการเสนอชื่อจากพรรคตระกูลให้เป็นนายกเนี่ยเหนื่อยไม่ยอมง่ายๆให้อีกฝ่ายแล้วเราคงได้เห็นคลิปกันแล้วนะโอ้ยผมเดินมาหกสิบวันสิบเอ็ดวันเนี่ยเป็นไข้หวัด
อืม
เรื่องอะไรผมจะเอากระทรวงดีๆให้แม่งมันให้พวกแม่งมัน
ค่ะ
พวกแม่งมันเลยหันกลับว่าเออถ้าได้คะแนนมาไม่ถึงนะจะรวมมาจัดตั้งให้มายึด
ก็จะเออ
สองพรรคเลย
อันนี้ค่ะ
เออ
<chuckles>
มากลับอ่ะวันก่อนนั้นมีการปราศัยหน้าตาดีๆนะความรู้ดีๆมาจากครอบครัวดีๆตะโกนปราศัยบนเวทีได้ไงว่าจะหน้าอำนาจเผด็จการ
อืม เออ ใช่
แกคิดว่าฉันฉันน่ะจีจ้านะ
<laughs> จระเข้ฟาดหางนะเออ
เออ ก็บอกว่าอีกฝ่ายเลยไม่ยอมอ้างว่าฉันเหนื่อยมามากแล้วอ่ะคือจะจำไว้เลยนะพี่น้องประชาชนถ้าคนบอกว่ามันทำมันเดินหาเสียงมันเหนื่อยมากแล้วมันต้องเอากระทรวงดีๆแปลว่าคือแลบลิ้นมันได้เลยอืมคนคนพันนี้คบไม่ได้คิดดูแล้วกันหลายปีดีดักอ่ะมันยังเก็บค่าผ่านทางเรายี่สิบบาทอ่ะแล้วคนแบบนี้มันจะไปเป็นผู้บริหารประเทศได้ยังไงไม่ได้เลย
อืม
วันนี้เนี่ยนะคะอาจารย์นันทิวัฒน์บอกว่าหัวหน้าคณะลิเก <laughs> เรามีพระเอกลิเก
จ้ะ
โอ้โหไปที่ไหนก็พ่อรักส้มนะ
อืม
ลิเกจริงๆหัวหน้าคณะลิเกเนี่ยอีกบอกว่าจะไม่ร่วมด้วยถ้าหากว่าไม่มีใครยอมแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองคำว่าแก้เนี่ยคือหลุมพรางนะคือแก้ไปแล้วยกเลิก
ค่ะ
อืมสถาบันของเราอ่ะ มีค่ามากเกินกว่าที่จะคนพวกนี้มารังแกได้ คือเราต้องลุกขึ้นปกป้องแล้วล่ะคำว่าปกป้องต้องมาแล้วล่ะถ้าเราเห็นเหตุเกิดขึ้นที่ลอนดอนคราวนี้แล้วเนี่ยนะ เห็นคิงถ่ายรูปร่วมกันไหมโอ้โหเรานี่ภูมิใจประเทศที่เขามีสถาบันเขาภูมิใจใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
เอาล่ะเขาบอกว่า วันนี้เนี่ยนะคะคุณนันทิวัฒน์สามารถเลยบอกว่าช้างศึกทั้งหลาย ไม่ว่าจะเคยเป็นอะไรมาก็ตามทีต้องออกมาช่วยสกัดคนโกงคนล้มเจ้าพระเอกลิเก อยากให้คนพวกนี้เอาอำนาจรัฐมาทำลายประเทศของเราแล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งหัวรู้อย่างนี้เจ็บใจเหลือเกินอย่า
อืม
ตั้งใจไว้เลยเอ่อทั่วประเทศนี่การรวมไทยสร้างชาติสองใบเลยใบหน้าใบหลังสองใบเลย ไปดูเอาที่ข้างหน้าเอากกตสมัยนี้ก็ไว้ใจไม่ได้อืมการรวมไทยสร้างชาติสองอันเลยแต่เฉพาะในกทมเนี่ยขอสักนิดหนึ่งให้สกลทีเขาข้างหลังก็ให้รวมไทยสร้างชาติอืมขอละกันอืมตรงไหนเพราะว่าฉันก็อยากให้สกลทีเข้าไปแล้วไปอยู่นู่นอันดับเก้าเชียว
ค่ะ อืม
เก้าหรือสิบหรือสิบเอ็ด
ใช่ๆสิบเอ็ด สิบเอ็ด
ฉันก็โถห่วงใย
ของคุณตั้น สิบ ไง เออ
อืมสิบเอ็ดเอาละอันนี้นะเขาก็เรียกเรียกระดมช้างศึกทั้งหลายแล้วพวกเราไม่ใช่ช้างป่วยนะและอยากให้ใครมาตัดบำนาญเราเด็ดขาดนะ
ค่ะ
เราไม่ถึงกับต้องไปขอทานหรอกอันนั้นก็อันนั้นก็มากเกินไปแต่มันเป็นสิทธิ์ของเรา เราเป็นข้าราชการเราได้เงินเดือนน้อยหลวงก็เลยบอกว่าเธอจะได้บำเหน็จบำนาญ
อืม
เอออย่าให้ใครมาตัดเด็ดขาด ปากหนึ่งบอกตัดตอนนี้ทำเสื้อแล้วนะไม่ยกเลิกบำนาญอืมแล้วไม่ตัวเล็กนิดเดียวเหมือนครึ่งโลอ่ะครึ่งโลยี่สิบ
ใช่ อื้อฮือ ลวงไงมันเป็นภาพลวงไง
เออแล้วโลโล เออ
ค่ะ
คือไม่ตัวนิดเดียวและยกเลิกบำนาญตัวเบลอเลยอืมเห็นไหม
เออ อืม
ว่าพระเอกลิเกเนี่ย มันปากหวานก้นเปรี้ยว เพราะฉะนั้นช้างศึกทั้งหลายเนี่ยต้องออกมาเลือกตั้งทุกคนนะ ให้รถติดกระเนระนาดเลยนะออกมาให้หมดทุกคนแล้วรีบออกมาแต่เช้าอย่าลังเลใจตกเที่ยงไปทานอาหารกันนี่บ้านเรานัดกันแล้วทุกคนเด็กเล็กบ้านเราเนี่ยจับมือถามเลยทุกคนบอกอ๋อโดน ลุงตู่ค่ะเพราะอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยเขาเห็น
ค่ะเออ ใช่
รถไฟฟ้า
อืม
ทางคู่ ความเจริญ
เราเห็นเศรษฐกิจดีขึ้น
ที่กำลังจะตามมา
อืม
วันนี้ในโลกออนไลน์ท่านผู้ชมคะมีคนมีคนแชร์อันนี้เยอะมากพี่ม่วย สิบสี่พฤษภาคม เขาเป็นจดหมายถึงข้าราชการบำนาญที่รักซึ่งเขาเขียนต่อๆกันมานะคะเขาส่งกันมาให้พลึบเลยพี่น้องประชาชนพลึบเลยนะ ข้าราชการบำนาญท่านที่รักถึงงานหนักเงินน้อยค่อยๆได้กว่าจะได้บำนาญนานเท่าไหร่มันผู้ใดคิดล้างผลาญบำนาญเราใช้คำขานพวกบำนาบำนาญว่าช้างป่วยเราเคยช่วยทำงานมานานโขตามระเบียบตามกฎจนเติบโตมาจากไหนคุยโวตัดบำนาญสิบสี่พฤษภาเราอย่าพลาดพวกบำนาญอย่าขาดการเลือกตั้งชวนลูกหลานเพื่อนพ้องเพิ่มพลังแล้วช้างป่วยจะขุดหลุมฝังสั่งสอนมึง
อื้อฮือ
อืมนี่มะคึกฮึกเหิมมะ
อาใช่เออฮึกเหิม
ฮึกเหิมมะนี่เลยเขาเลยแชร์อันนี้กันเต็มเลยค่ะมาดูนะคะใครทำอะไรได้ทำคนละไม้คนละมืออ่ะไปหนึ่งช้างทั้งหลายลุกขึ้น ป่วยก็จะไป ป่วยก็จะไป
เออนี่ไง ยังไงก็ไป
เออ
เออ
ป่วยก็จะไปนี่อีกอันนึงบอกไปด้วย ไปด้วย
<chuckles> อุ๊ยน่า
ลูกช้างลูกช้างไปด้วยเอาลูกไปด้วยเอางวงเกี่ยวเลยมึงไปโก
เอาลูกไปด้วย ไปด้วยกันเออ <laughs>
<laughs> ขอบคุณนะเนี่ยคนที่ว่าเนี่ยนี่คือเจ้าของเครดิตเขา
ค่ะ
นะนี่มาดูอันนี้ ทีมลูกช้างพิทักษ์ชาติไทยยี่สิบสองนะทีมช้างศึกกระทืบโพ
โอ้โฮ
ยี่สิบสองอ่า
อา
ทีมช้างศึกกระทืบโพอันนี้ใส่มงกุฎมาเลย
ค่ะ
อ่ายี่สิบสองทีมช้างศึกกระทืบโพเนี่ยยิ่งใหญ่ไพศาลยี่สิบสองผมก็ไปด้วยอืมอันนี้
และโอ้โฮ อันนี้น่ารักมากเลย
ลูกเล็กลูกเด็กเล็กแดงไปด้วยนะพี่ช้างนะแล้วมาถึงคลิปเราไม่ใช่ช้างป่วยแต่เราเป็นช้างรบพร้อมทำศึกอืม
เขาหมิ่นประมาทเราเขาว่าเราเป็นเสมือนช้างป่วย เราเป็นภาระของประเทศ วันนี้ผมมาเพื่อพิสูจน์แล้วครับ ช้างของเราไม่ได้เป็นช้างป่วย แต่เป็นช้างรบ พร้อมทำศึก สงคราม สิบสี่ พฤษภาคมนี้ กาเบอร์ ยี่สิบสองรวมไทยสร้างชาติทั่วแผ่นดินแล้วนะครับ
อันนี้เกตเชียงใหม่
บางพรรคเขา
ใช่ค่ะ เขตหนึ่ง
เกต
เออ
เจ้าเกตเจ้าเกตนี่คนรุ่นใหม่นะของรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาตินะมีคนรุ่นใหม่เยอะมากเพียงแต่ว่าเออบารมีพลเอกประยุทธ์นี่แผ่เกรียงไกลมากจนแบบว่าหลายคนก็เลยไม่เห็นเนเน่รัดเกล้าอย่างเงี้ยบางพลัดใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ อา คุณเคอย่างเงี้ย
เกตเนี่ยเชียงใหม่
เกตนี่เชียงใหม่
อ่าคืออันนี้นะพี่ปองจะบอกให้เลยนะรวมไทยสร้างชาติสองใบได้แต่พี่ปองบอกขอพี่ปองคนเดียวบอกขอให้สักคนทีสักคนหนึ่งที่กทมเขตกทมถ้าหากว่าเห็นว่าผู้สมัครพลังประชารัฐคนนั้นเนี่ยเขาเป็นเพื่อนเราเขารักเราเขาอยู่ด้วยกันกับเราช่วยเหลือเรามาตลอดแล้วถ้าหากว่าตรงนั้นเนี่ยมันต้องแข่งกับพรรคอื่นๆซึ่งถ้าพรรคพวกนี้เข้ามาเนี่ยมันจะพาเอาเราล่มจมก็ช่วยรวมไทยช่วยพลังประชารัฐเข้าไปเอ่อเพราะอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็มีพลังอ่ะพวกนี้เขามีพลังอ่ะนะคะ
อืม ค่ะอา